เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านนะครับ หน้าจอ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขให้เลยนะครับ ว่าเราชาร์จไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มนี้ครับ จะเป็นปุ่ม ครับมันจะเป็นปุ่ม repair นะครับผมสำหรับ รถที่ว่า แบตมันหมดไปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องบาไก่คนอีสาน ขนาดแท้ครับผมเอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับผม ก็คือปัญหาที่เจอตอนนี้นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ของผมนะครับ มัน เก็บไฟไม่อยู่นะครับผมทั้งๆที่ว่าผมเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นะครับ เมื่อตอน ต้นเดือนมกราคม เอ้ย ประมาณ ปลายเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือช่วงก่อนที่จะ ปิดหยุดยาว วันปีใหม่นะครับผม ก็คือปัญหาที่เจอตอนนี้คือผมเนี่ย จอดรถเอาไว้นะครับ จอดรถเอาไว้นาน ประมาณ สี่ห้า วันได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับ ไม่ได้วอร์มเครื่องไว้นะครับ พอไปเปิดดูอีกทีหนึ่งก็คือแบตมันหมดแล้วนะครับผม มันสตาร์ทติดแล้ว คิดว่าปัญหาหลักๆนะครับ น่าจะเกิดจากว่า ผมไปติดตั้งเครื่องเสียงเอาไว้นะครับ ไปติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็ มันจะมีไฟรันตลอดนะครับ ไฟในเครื่องเสียงในชุดเครื่องเสียงนะครับ มันจะ ทำงานตลอด มันมันจะวิ่งเข้าไป กระแสไฟมันจะวิ่งเข้าไปเลี้ยง ในตัวแอม ในตัวปี ของเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งมันจะ กินไฟของเรานะครับ ถ้าเราได้ไม่ได้ทำการติดเครื่องไว้นะครับ ซึ่งปัญหา อันนี้หลายๆคนก็คงจะเจอนะครับผม สายจอดทั้งหลายนะครับ ก็คือคนที่ไม่ค่อยได้ขับรถเท่าไหร่นะครับ อย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอจอดทิ้งไว้นะครับ ไม่งั้นคุณจะต้อง ได้ถอดออกมาชาร์จแน่นอนครับผม สำหรับ คนที่อยู่ บ้านไกลจากร้านซ่อมรถนะครับ ร้านช่างนะครับ ผมมี ตัวช่วยตัวหนึ่ง มาแนะนำซึ่งผมไม่ได้ขายนะ เพราะว่าผมเองก็เอามาใช้อยู่นะครับผม จะเป็นตัวนี้ครับผม ถ้าแบตเตอรี่หมดนะ โอเค นี่ครับผม มันจะเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จสำหรับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่เกิน ร้อยแอมป์เป็นของพวกรถเก๋งนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ชาร์จได้ รถเก๋งก็ชาร์จได้นะครับผม เรามาดูที่ ตัวสินค้าของมันนะครับ นี่ครับลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับผม นะครับ ยี่ห้อ FOXSUR นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆครับผมตัวนี้ก็สำหรับ ตัวคีบสีแดงก็เข้าขั้วบวกตัวคีบสีดำก็เข้าขั้วลบนะครับ เมื่อเราคีบเข้าที่ตัวแบตเตอรี่แล้วนะครับก็คือแล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับไฟบ้านนะครับ หน้าจอ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขให้เลยนะครับว่าเราชาร์จไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มนี้ครับจะเป็นปุ่ม ครับมันจะเป็นปุ่ม repair นะครับผมสำหรับ รถที่ว่า แบตมันหมดไปเลยนะครับก็คือให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับก็คือมันจะใช้เวลาในการชาร์จประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับ ก็คือมันจะเป็นการซ่อมแซมแบตของเราด้วยนะครับและจะมีจะมีหน้าหน้าปัดขึ้นนะครับ จะมีหน้าปัดขึ้นนะครับ ใช้กับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ธรรมดานะครับ ซึ่งผมว่ามันแจ๋วทีเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าแบตตัวนี้ของผม ติดเครื่องเสียงใช่ไหมครับ ผมจะเพิ่มแอมป์จากสี่สิบหรือสี่สิบห้าแอมป์นะครับของปัดของเดิมติดรถนะ ผมเพิ่มมาเป็นหกสิบหรือหกสิบห้าแอมป์นี่แหละครับไม่ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เอาอยู่นะครับตัวนี้สามารถชาร์จได้ครับผม แต่ถ้าขนาดที่ว่าอันนี้ชาร์จได้ตั้งแต่เอ่อ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแอมป์เอ่อสี่ สี่แอมป์ถึงหนึ่งร้อยแอมป์นะครับสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ชาร์จได้ครับผมเหมาะสำหรับ แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบตเตอรี่ของรถเก๋งนะครับรถยนต์ขนาดเล็กเนาะ แต่ถ้าไปชาร์จ เอ่อพวกรถกระบะพวกแบตตัวใหญ่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมมันจะเข้าหรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปจะจะไปทดสอบให้ทุกคนดูแล้วกัน นะครับว่าเมื่อชาร์จเมื่อเสียบกับแบตเตอรี่แล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับโอเค ไปดูกันครับ เอาละครับตอนนี้เรามาทดสอบกันกับ แบต จี เอส แบตเตอรี่นะครับ ที่ผมถอดออกมานะครับ เราจะดูนะครับสีแดงนะครับให้ไปคีบที่ขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ก็ลองดูนะครับเวลา เราคีบเข้าไปมันจะมีประกายไฟนะครับ ก็พยายามอยู่ห่างจากวัตถุไวไฟนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ที่หน้าปัด หน้าจอของเครื่องนะครับ มันจะมี บอกก็คือบอกอุณหภูมินะครับบอก เกี่ยวกับค่าค่าแอมป์ค่าโวลต์นะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็คือแบตของผมมันเต็มนะครับ เพราะว่าชาร์จไว้แต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เมื่อเราเสียบ ทั้งสองขั้วขั้วบวกขั้วลบแล้วนะครับแล้วก็ เอาไปเสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับกับปลั๊กไฟนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า เมื่อเสียบแล้วนะครับ ไฟมันจะเข้ายังไงนะครับ ตอนนี้ก็คือเสียบแล้วนะครับ อันนี้จะบอกทั้งอุณหภูมิแล้วก็จะมีขีดบอกนะครับว่าไฟเราอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าสี่ขีดก็เหมือนก็เหมือนในโทรในโทรศัพท์นะครับ ก็คือมันจะจะเต็มนะครับ อันนี้ค่าแอมป์อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับ เอ้ยค่าโวลต์สินะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้โอเคเอาละครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปนะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ก็คือสถานะในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พร้อมทำงานนะครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ปกติอยู่นี่ประมาณนี้นะครับ สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็คือค่าไฟอยู่ปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวเบื้องต้นก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ Lazada นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะโอเคแค่นี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม